นี่ไอ้เบ็ดเสร็จลูกพี่เก็บเม็ดประมาณ20,000ต้นๆนะครับแล้วก็ใช้เวลานานไหมครับที่เก็บ
ครับ นานครับ นี่คือว่ารับซื้อตั้งแต่ตอนเรียนเทคนิคเลยครับ
รถคู่ชีวิตตั้งแต่เรียนปีหนึ่งปวช
ครับ ซื้อว่ายังไม่ได้แค่หรือซื้อว่าไปโรงเรียนก็ซื้ออะไรเก็บมาเลย
อ๋อคือว่าซื้อตังค์ไว้ตั้งแต่เราเรียนปวสหนึ่งแต่ว่ารถเราไม่ได้ใช้งานเราไปโรงเรียนด้วยแล้วก็เราพยายามเก็บตังค์
ครับ
เก็บเล็กผสมน้อยเพื่อว่าเอาตังค์ไปซื้ออะไร
ครับ
ได้เอามาเก็บรถคันนี้
ครับ
นี่นะครับเป็น story เล็กๆนะครับเป็นความทรงจำเป็นความผูกพันนะครับ ของรถกับ คนนะครับที่ว่าคู่ชีวิตพาไปโรงเรียนนะครับจนได้มีวันนี้นะครับอาจจะไม่ใช่มัน ที่ว่าพาเราไป ถึงโรงเรียนแต่ว่ามันอยู่ในความทรงจำอีกความทรงจำนึงที่ว่าเรา สามารถที่ว่าไปโรงเรียนเพื่อว่าเก็บตังค์ตรงนั้นมาทำมันปันมันขึ้นมานะครับนี่ครับเป็นตัวอย่างอีกคนนะครับสำหรับเด็ก รุ่นน้องนะครับที่ทุนน้อยเราไม่จำเป็นว่าต้องพอไหมต้องมีนะครับนี่ดูลูกพี่เริ่มจากทุนเก็บซากรถมาเก็บวันนิดวันเล็กนะครับจนว่ามีวันนี้นะครับมีได้เหมือนเพื่อนนะครับ นี่ครับยอมรับผมก็เป็น EP ตัวอย่างนะครับให้น้องๆได้ดูนะครับเป็นศิษย์น้องที่มาจากรั้ววิทยาลัยแห่งเดียวนะครับแล้วก็ เป็นตัวอย่างที่ดีๆให้รุ่นน้องได้เอาตัวอย่างย่างกันต่อไปนะครับรุ่นต่อไปก็นั่งแต่ว่าลูกพี่บอก Facebook และก็ช่องทาง YouTube ฝาก FC ด้วยครับ
ชื่อเฟซไอ้บอยทีบอยสุดที่รักครับ
บอยสุดที่รักครับและก็ช่อง YouTube ที่ลูกพี่ทำอยู่
ช่างบอยช่างไทยครับ
ช่างบอยช่างไทยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลูกพี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆได้มีโอกาส
ครับ
ได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับวันนี้ผมก็ จบเพียงเท่านี้นะครับกับช่องของผมช่องตำราเซียนไม่ได้เรียน เกษียณได้นะครับ พบกันใหม่ EP 2ครับ